วันนี้ทาทายังก็คือทาทายังอะโกอินตรงโกอินเตอร์กันขนาดเนี้ยน่ะ
นอนนอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมา
อืม
อยู่ประเทศอยู่ประเทศอะไรวะต้อง
ฮ่องกง
เออ
โทรไปล็อบบี้อ่ะ
เออ
แล้วถามว่าเดี๋ยวนะ where am I บอก oh ma'am you're like in India อะไรอย่างเงี้ยบอก oh yeah เออ
อ่าอุ้ยโอ้
อยู่ดีๆอ่ะไม่ใช่ไม่อยากทำงานนะ
อ่ะอยู่แล้ว
มันป่วย
จ้าใช่มันป่วย
มันป่วย
มันชะงักมันมันเหมือนหยุดชีวิตเรา
ทุกคนอยากจะอยู่บน stage หมดแล้ว
และอยากจะหุ่นดี
อยู่แล้ว
ไม่มีใครไม่อยากหุ่นไม่ดีแล้วไม่ใช่ว่าที่นอนนอนอยู่หรือทำอะไรอยู่เนี่ยไม่พยายาม
อืม
ถูก
อืม
ถ้าไม่มีมีอยากหลับอยากหลับไปเลยแล้วมันก็ท้อไอ้ป่วยเนี่ยก็มายุ่งกับกูอยู่ได้
ตัวเองเคยแวบขึ้นมาว่าไม่อยากอยู่ ทำไมอ่ะ
เออเออเออ
เออที่คิดอย่างเงี้ยก็บอกอะไรกันนักกันหนาคือคือบอกเลยนะถ้าไม่มีลูกอาจจะไปละเด้อคือทาไม่เคยร้องไห้อ่ะไม่ได้ร้องไห้หรือแบบฟูมฟายอะไรให้ใครเห็น
สุขภาพไม่ใช่
ไม่อยากจะเชื่อไว้แบบแล้วทุกครั้งที่เห็นอยู่ในไอจีอ่ะ
<laughs>
อยากจะส่งนะ
อืม
แต่ก็เออ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่เป็นไรนี่ส่งตลอด
ฉันว่าหลายๆคนอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อยากจะแบบไปเยี่ยมอย่าพึ่งเลยฉันรู้ว่าทาทานเป็นยังไงมันมันแข็งแรง
ใช่ใช่
มันแกร่งพอที่จะแบบว่าต้องต่อสู้ขอต้อนรับทาทายังฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะบอกว่าทาทาแต่ตอนนี้แกแบบดูสวยขึ้นเยอะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เวลาที่แบบว่าคนที่โกโกอินตรงโกอินเตอร์กันขนาดเนี้ยน่ะ ขณะที่ทาทาเนี่ยฉันอยู่ในเหตุการณ์ตลอดว่าขณะที่มันกำลังเป็นแบบที่จริง
ขึ้น
ไม่ใช่ขึ้นเธอทุกประเทศเซ็นสัญญามาแล้วด้วยนะ
ใช่ก็โอ้โหนั่นคือตัวท็อป
อ่าฮะ
เยอรมันก็เซ็น
ตอนนั้นดังมาก
เอเชีย
ตอนนั้นดัง เชื่อไหมว่าคนเราอ่ะ อยู่ดีๆอ่ะไม่ใช่ไม่อยากทำงานนะ
อ่ะอยู่แล้ว
มันป่วย
จ้าใช่มันป่วย
มันป่วย
มันชะงัก มันชะงักมันชะงักไปเลยมันแบบ มันมันเหมือนหยุดชีวิตเราถึงได้บอกอ่ะคือเนี่ยไปวันเกิดวันเกิดใครเวลาแม่อวยพรหนูเนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าสำคัญสุดนะสุขภาพร่างกาย
สุขภาพใช่นี่ทาจะพูดตลอด
ร่างกายแข็งตลอด
ตลอด
คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าตราบใดที่เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่เราไปทำทำมาหากินอะไรก็ได้จนก็รวยได้ถ้าจะรวยอ่ะถ้าจะทำอ่ะจริงไหมแต่คือถ้ามันไม่มีแรงอ่ะ
อืม อืม บอกฝั่งนู้นค่ะสุขภาพร่างกายบอกฝั่งนู้น
ฉันตรวจแล้วอะไม่แต่ต้องยอมรับนางนางเป็นคนที่ตอนนั้นโอเคละ ฟ้าเขาบันดาลมาให้หลายๆอย่าง
ครับ
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยอะฟ้าบันดาลเนี่ยเขาเป็นซุปเป่อร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเอเชีย
ใช ใช่
ถูกต้อง
โอ้ย
ใช้คำว่าเอเชียเลย
ก็ดูดูจัสตินบีเบอร์ตอนนี้
ก็ป่วยหนักมาก
ก็ป่วย
ดูซิลินดิออนตอนนี้
อ่ะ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 
ถูก
แต่ดีใจมากนะที่ดิฉันไม่ถึงขนาดหน้าไม่สามารถขยับได้อย่างเงี้ย
จริงๆ อ่า
แต่ว่าแม่อย่าลืมว่านวัตกรรมทุกวันนี้ก็ไม่เหมือนสมัยสิบปีก่อนไง
ใช่
ไม่แต่อย่าลืมว่าคำว่าร้อยล้านอ่ะ
มาเป็นตอนนี้ก็ดีกว่าปะ
นางก็มีเงินเก็บแต่สิบกว่า
อ่าใช่
อืม
ไอ้คำว่าเงินหลักร้อยกว่าเมื่อย้อนกลับไปยี่สิบสามสิบปีที่แล้วสิ
คือทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
โอ้ไม่ได้นอนเลย
ใช่ ใช่
สมัยก่อนอ่ะ
ไม่ได้นอนจริง
ยิ่งตอนไอ้ตอนอะไรเนี่ยที่เป็นสาวแล้วเนี่ยโอ้โหตอนนั้นไม่ได้นอนเลยนะท่านเนาะ
ไม่ได้นอน ไปไปไปถ้าได้นอนก็คือไปนอนแล้วก็จะบอกว่างงว่าตัวเองอยู่ประเทศอะไร
ไม่เคย ไม่ใช่ไม่ใช่จังหวัดอะไรนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เจงประเทศอะไร
มันเหมือน
ประเทศอะไรว่า
เหมือน World Tour อะ
ใช่ประเทศเดี๋ยวนะนี่คือประเทศอะไร เพราะว่าเพราะว่า
ต้อง ฉันจะพูดสวัสดีประเทศยังไงอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่นอนนอนอยู่
นางภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อ๋อ
นอนนอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมา
อืม
อยู่ประเทศอยู่ประเทศอะไรวะ
ฮ่องกง
ต้องโทรไปล็อบบี้อ่ะ
เออ เออ
แล้วถามว่า เดี๋ยวนะ where am I บอก oh ma'am you're like in India อะไรอย่างเงี้ยบอก oh
อ่า
อุ้ย
yeah เออ
โอ้คือเหมือน
แต่เลิศนะมันเป็นชีวิตที่สนุก
จริงๆ เออ
เหมือนใช้
อยู่
แบบ
ชีวิตบนรถตู้บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมพี่
ใช่แต่อย่าง
เครื่องบินคือชีวิตของฉัน
อย่างพวกเราอะเดินทางต่างจังหวัดเมื่อก่อนนางเดี๋ยวอยู่ไหนเธอฮ่องกงอยู่ไหนเย
ครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์เยอรมัน
อ่า
อืม
ช่วงนี้ต้องไปทำที่
ใช่ใช่
ไปมาหมดแล้ว
เยอรมัน
ใช่
อืม
คือนางต้องไปอย่างนั้นเลยเอ้า
โอ้
ใช่
เดี๋ยวฉันต้องไปอเมริกาแล้วเธอเดี๋ยวฉันต้องไปเซ็นสัญญาอเมริกาไอ้สิ่งที่เขาพูดมา
โหย
มันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้จริงๆเว้ย
ใช
อื่ม
เดินทางขนาดที่แบบว่าไม่อยากจะเชื่อว่ามีดาราคนไหนทำได้ขนาดเขาอะ
อืม
แต่ขนาดเดียวกันวันหนึ่งอะ จากเรื่องเล็กๆเลยนะจากไอเนาะแกเนาะ
อ่ะฮะ
จากไอกับหายใจไม่ออก
มีไอหายใจไม่ออก แล้วก็อาเจียน
ครับ
อาเจียนหนักมาก คืออาเจียนหนักมาก แล้วก็คือเดินเดินไม่ได้เลย
อืม
เฮ้ย
คือเดินเดินมา
ขึ้นเวทีไม่ได้
คือเดินเดินเนี่ยเห็นเส้นตรงเนี่ยคือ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 เฉียง แล้วก็ขาอ่อน
อืม
โหมันเหมือนแบบชีวิตกำลังดีเลยอะ
เออ ไม่ต้องหรอกก็เนี่ยหลังโควิด เราก็คิดว่าจบแล้วแม่ฟาดเคราะห์ไม่มีแล้ว
อืม
ไม่ไม่น่ามีแล้วอีกไม่กี่เดือนต่ออีกสี่สิบวัน
เป็นไง เข้าอีก ท้อบ้างไหมพี่ทา
ท้อมาก
ตอนนอนป่วยอ่ะมันมันคือนอนผมเข้าใจคนที่ต้องนอนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอ่ะมันเครียดอ่ะ
มันเครียดแต่แต่ออกไม่ได้แต่ออกไม่ได้จริงๆออกไม่ได้จริงๆคือคือหลายคนบอกว่าทำไมต้องอยู่นานขนาดนั้นมันคืออะไร
แต่นี่คือเจ็บหนัก แต่นี่ออกไม่ได้อยู่แล้ว อืม
คือผลผลเลือดทำไม่ดีเลย ผลเลือดทำไม่ดีมากๆ
อืม
คือไม่ดีถึงขนาดที่คุณหมอบอกว่า ไม่อยากจะให้ออกไปเจอสภาวะข้างนอก เพราะว่าเอ่อหนึ่ง
มลภาวะ
ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือค่าเลือดที่ไม่ดีที่สุดในตอนนั้นน่าจะเป็นเม็ดเลือดขาว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราล้มหรือเราเป็นอะไรไปอ่ะมันเสี่ยงกับการที่เราจะเลือดออกไม่หยุดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องและแผลหายชาด้วย
มากแล้วเราก็ อาเจียนเนี่ยคือกินไม่ได้เลยคืออาเจียนแล้วก็แล้วก็คือเหมือนแบบไม่ไม่ไม่รับอะไรเลยอ่ะไม่ไม่แบบอยู่ดีๆก็แบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยได้น้ำเกลือไปทั้งหมดเกือบร้อยถุง
เฮ้ย
ร้อยกว่าถุง
พี่เหมือนเป็นโรคเวรโรคกรรม
ใช่ร้อยน้ำเกลือร้อยกว่าถุงเปลี่ยนยาแก้อักเสบไปทั้งหมดไม่รู้กี่อย่างอ่ะ
เพราะอะไรพี่เพราะมันดื้อครับ
มันทั้งดื้อแล้วมันมันก็คือหาเชื้อของตัวเนี้ยไม่เจอ
ก็คือเอายามามันก็งับเชื้อนี้ไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าเพราะเชื้อมันดื้อ
ไม่หาย ใช่แล้วแล้วแล้วเรื่องเรื่องคือบางทีให้เราอ่ะเราก็เซนซิทีฟก็หนัก หนักกว่าเดิม
ครับ
คือหนักกว่าเดิมคือแพ้เหมือนแพ้ยา
คือหมอเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
เออก็แบบแบบหากันหากันสักพักนึงเลยอะค่ะจนต้องแบบ
เออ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  โห
เอามารวมตัวกันจากในโรงพยาบาลเนี่ยมารวมกันว่าเอาหมอติดเชื้อมาคุยเอาหมอคนนี้มาคุยแล้วก็ค่อยๆรักษาทีละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะต้องเป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นผ่านมาได้ไงครับพี่สภาพจิตใจคือแบบโอ้โห
ลูก
อืม
ลูก
อ่าน้องเร
คือยังไงคือคือบอกเลยนะถ้าไม่มีลูกอาจจะไปละเด้อ
จริงเพราะนางไม่เหลือใครแล้วนะ
นานจะแบบไปแล้วคือคิดนะ
นางตัวคนเดียวนะฉันถึงพูดถึงถึงว่าในฐานะที่คนสนิทอะ
แม่ไปแล้ว
ไอ้ทามเก่งเนาะ
แล้วฉันก็ซึมเศร้า
จริงมันซึมเศร้า
อืมซึมเศร้าฉันซึมเศร้าฉันไม่ได้แค่ไม่ได้บอกใครแต่ฉันซึมเศร้า
ตัวเองเป็นซึมเศร้าแต่แม่ไปใหม่ๆ
ใช่เป็นเป็นก่อนแม่ไปอีกอยู่วงการนี้มันไม่ง่ายค่ะคุณ
อืม
มันไม่ง่ายเลยคือแบบหลายอย่างที่เจอมาไม่ไม่ทำอะไรกับตัวเองก็บุญนักหนาแล้วแต่ว่าคือแบบถ้าไม่
ตัวเองเคยแวบขึ้นมาว่าไม่อยากอยู่
มี มีอยากหลับอยากหลับไปเลยอะไรเงี้ยอยากหลับไปเลยแบบไม่อยากไม่อยากตื่นอะไรเงี้ยคือมัน
ทำไมอ่ะ
มัน มันคงประดังประเดหลายเรื่องมันคงแบบแล้วมันก็ท้อเนอะมันก็คือแบบไอ้ป่วยเนี่ยก็มายุ่งกับกูอยู่ได้
อืม
เออเออเออ
เออจะคิดอย่างเงี้ยก็บอกอะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างเงี้ยคือ
สุขภาพมันก็
ครับ
ขอให้อยากจะดีสักทีพอจะดีทีนึงก็แบบเอาอีกแล้วป่วยอีกแล้วจะไปทำมาหาเงินก็ไม่ได้ต้องเอาเงินเก่ามาใช้ไงแม่
อืม
ใช่ไหม
เข้าใจ
แล้วไหนจะลูกลูกเราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีคือเกิดมาแล้วอ่ะจะไม่
อืม
อ่า
ได้จะไปไม่ได้จะตายไม่ได้จะอะไรไม่ได้ต้องอยู่เพื่อเลยังไงต้องต้องอยู่เพื่อเลอยากแบบอยากมากเลยนะแต่ไม่ได้คือเวลาหันไปหาเห็นลูกหน้าลูกคือสิ่งแรกเลยที่แบบบอกกับตัวเองว่า ไม่ได้
คือเราต่อสู้กับคนอื่นเนี่ยทาทารู้อยู่คำนึงว่า เรามีโอกาสชนะแต่เราต่อสู้กับตัวเองเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะชนะมันเมื่อไหร่
ใช่จริงแล้วการที่แบบหลายคนชอบพูดว่าแบบว่าอุ้ยทำมาได้ตั้งหลายอย่างแล้วแค่เอาชนะแค่นี้จะบอกเอาชนะตัวเองยากที่สุดค่ะ
ถูกต้อง
ยากที่สุดจริงๆยากที่สุด
ยากมาก
คือจากที่แบบทาทาเป็นแบบว่าต้องซ้อมเต้นซ้อมอะไรทุกอย่าง
อืม
ต้องพัก
อยู่ดีๆอ่ะ
ต้องพัก
วันหนึ่งนางต้องพักหมดเลยนะ
ต้องพัก
อืม
แล้วเชื่อไหมว่าจากคนที่แบบว่าคนไปบอกว่าทำไมหุ่นเฮิงอะไรแบบคือมันเกิดจากไทรอยด์
มันเกิดจาก
อ่า
แจ็คพอตเป็น
การแบบ สลวนไปหมดเลย
สลวนในร่างกายระบบของเขาพังหมดเลย
สลวนหมดเลย
อืม
และโดนลองมาแบบโดนเป็นหนูทดลองมาหลายอย่างมากแบบว่าอุ๊ยฮอร์โมนไม่ปกติใช่ไหมพอฮอร์โมนไม่ปกติเอาเลยจ้าฉีดยาคุมน้ำหนักขึ้นมาสิบเจ็ดโล
อย่างเช่น
อย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็คือแค่จะปรับฮอร์โมนด้วยการฉีดยาคุมแล้วน้ำหนักมันขึ้น
อ่ะ ถูก แล้วขึ้นแล้วอ่ะแม่สิบเจ็ดโลอ่ะ
ลงยากเลย
ไม่ใช่พีคกว่านั้น
ยังไงอีก
เนี่ยเดี๋ยวฉีดไปอีกสองเข็ม
ฮะ
แล้วยังจะฉีดอีก
เดี๋ยวฉีดฉีดไปต้องฉีดอีกสองเข็มเดี๋ยวมันจะลงของมันเองจ้ากูฉีดไปไม่เห็นลงเลย
แล้วพี่ฉีดไหมครับ
จนจนถึงตอนนี้ลงยัง
ค่ะ
เออเนี่ย
หมอคนนั้นนะคะ
ไม่คือเอาง่ายๆคือเอาง่ายๆคือ
<laughs>
นางก็เป็นนักร้องอยู่แต่หมายถึงว่าคนไปต้องเข้าใจนางนะ
อืม
ว่าทั้งหมดมันเกิดจากความป่วยแล้วนางก็ไปใช้รักษา
ใช่ใช่ใช่
บางคนบอกนะเฮ้ย ไม่มีใครหรอก ทุกคนอยากจะอยู่บน stage หมดแหละ
และอยากจะหุ่นดี
อยู่แล้ว
ไม่มีใครไม่อยากหุ่นไม่ดีแล้วไม่ใช่ว่าที่อยู่นอนนอนอยู่หรือทำอะไรอยู่เนี่ยไม่พยายาม
อืม
ถูก
อืม
อย่างวัน
นางทำทุกอย่าง
อย่างวันนี้ฉันก็กินมังสวิรัติ เออฉันกินมังสวิรัติอาทิตย์ละไม่ไม่เกี่ยวค่ะคือคือกินถวายให้
อ๋อแม่เกิดวันนี้เหรอวันอังคารอ๋อ
เอ้ยเห็นว่าพี่
องค์พระพิฆเนศ
อ๋อวันอังคารอืม
ทาเคยพยายามทำไอเอฟด้วยใช่ไหมครับพี่
อังคารกับพระ เราทำมาทุกอย่างแล้วลูกเอ้ย
หรอพี่ทา
ทุกอย่างนางทำหมด
ทำมาทุกอย่าง
ไม่แต่เรื่องออกออกกำลังกายก็จะหนักไม่ได้ไงเพราะว่าคนเป็นโรคระบบ
ใช่ถูกต้อง
อืม
ภายในอ่ะ
ใช่ถูก
อืม
ถามว่าคนเราอ่ะ
หัวใจไม่เต้นไม่เหมือนคนเรา
เธอดูแต่ฉันก็จะบอกว่าเวลาทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆให้ทาทา ให้แกรู้อย่างหนึ่งเว้ยคนรักแกมาก
จง
โอ้
ใช่
จริง
คิดตลอดขอบคุณ
จริง
นะใครจะไม่อยากแต่งตัวสวยๆแบบว่าตัวเล็กๆทุกคนอยากหมด
ค่ะ ใช่เอวน้อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ถูกแล้วเพราะว่าอาตูก็อยู่ทันรุ่นพิธาที่แบบ
บาง
ดูมัจจาเล่
ฉันสี่สิบห้าโลอ่ะเบาสุดอ่ะ
โหยสี่สิบห้า
แต่แต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นนะนะ
สี่สิบ
ตอนนั้นนะคือคือแบบทรมานว่ะกินอะไรกินอะไรไม่ได้เลย
มันไม่กินอะไรเลย
ชีวิตพี่ก็แอบบริตนี่เหมือนกันนะเนี่ย
บริดบริดแต่ฉันไม่โกนหัวไง
โอ้นี่ไง
เออรู้ไม่ขนาดนั้นแต่หมายถึงแบบเนี่ยแต่ตอนนั้นคือ่ที่สุดคือคุณคือที่สุดจริงๆนะมันคือที่สุด
ใช อืม
ไม่เจ้าคนถามว่าตอนนั้นนางต้อง
อีงานนี้ไฟดับใส่กูอีก
เอาใจเย็น
เอายังจำได้อีก
ทำไมชีวิตมันไม่ค่อยราบรื่น
จริง พี่ไฟงานนี้ก็ไฟดับใส่แล้วเป็นงานใหญ่มากโดย M
ของงานเอเชีย
โอ้โ
ที่
M เอ็ม
ห
รวมดาราเออ
ทีวี
เอ็ม ที วี เอเชียสมัยก่อนนางจะต้องขึ้นไปร้องเงี้ย
เอ็มทีวี
อืมครับ
สรุปมันโอเคแหละ วันนี้ทาทายังก็คือทาทายังอ่ะมันก็ต้องเห็นแบบฟ้าเขาก็บันดาลทุก
อืม
นางสู้
อย่าง นางเป็นคนสู้มาตลอดจริงๆอย่างที่บอกณตอนเนี้ยตัวเองไปอยู่โรงพยาบาลทุกวันทุกวัน เยอะมากแล้วหมอก็บอกโอกาสที่จะแข็งแรงขึ้นมันมีไหม
เอ่อมีค่ะนั่นก็คือต้องทำให้ตัวเองคือเริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือต้องทำให้สุขภาพจิตเราเนี่ยดีก่อน
ถูกต้อง
ครับ
เพราะว่าเหมือนตูมบอกอะว่าอยู่อยู่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆนานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรื่องของเรื่องอะตัวทาเองก็ไม่กล้าที่จะออกไปด้วยเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีเชื้อโรคอะไรเยอะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วเราก็ยังยังแบบคือคือในตอนนั้นนะเอาตรงๆเลยคือตอนโควิดเนี่ยเจอเรไม่ได้เพราะเราติดโควิดถูกไหม
ครับ
ก็นานแล้วอ่ะ
แล้วคิดถึงลูกมากแล้วลูกคือกำลังใจอะพี่
อืม
ก็ตอนนี้เจอลูกก็พยายามแบบไม่ไปไหนเพราะกลัวไปติดโรคอะไรมาแล้วมามาติดลูกอีกก็พยายามอยู่ในห้องเพราะว่าอยากเจอลูกไงอยากอยู่กับลูกเพราะทุกครั้งที่ลูกมาก็จะมีกำลังใจให้หายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่แบบเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าทาอาจจะออกรายการแล้วแบบทำไม่คือทาไม่เคยร้องไห้อะไม่ได้ร้องไห้หรือแบบฟูมไฟอะไรให้ใครเห็นเพราะว่าแต่พี่โบทจะรู้ว่าทา
ครับ ครับ
ฟังมาแล้วฉันก็เศร้าอ่ะ
เบื้อง เรื่องเบื้องหลังอะร้องแบบ
เออ
ร้องแบบเคยโทรไปร้องไห้แบบ
มันอ่อนแอ มันอ่อนแอกว่าเยอะ
เป็นอะไรมึงเป็นอะไรแบบ
หุยแต่พี่ทาดูเป็นคนที่สตรองมาก
ใช่ คือ
ใช่
นะ
คือทา
ถ้า
เรา
รู้สึกว่า
จากภาพที่
ไปเห็นเนี่ย
ทา
เห็นนะ
ภาพที่เห็นตุมยังรู้สึกว่าเอ้ย
รู้สึก
อืม
เวลาเราเหนื่อยมาเราเจอพี่ทารู้สึกเราได้ energy กลับไป
ใช่แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือทาไม่อยากแบบทาไม่อยากเอาเนี่ยคืออยากให้ได้อยู่กับคนแล้วคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่กับทาทาแล้ว energy ดีจังเพราะ
มีความสุข
อืม
ว่า
โอ้ย
เราเราถูก
รู้สึกผิดเลยเอาแม่เอาคืนไปนะ
เรา ไม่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 ใช่เพราะว่ามันคือความสุขของทาที่ทาได้มอบแบบความสุขให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้ว่าการที่เราทำแบบนี้คือคนรอบข้างอ่ะก็ก็หล่อหลอมจิตใจเราเหมือนกันนะคือแบบเฮ้ยแบบรู้นะว่าแม่มีภาวะที่จะแบบ
ครับ ฮะ ครับ
ดาวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้เราต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงบ้างไหมครับพี่
พี่ว่าสำคัญสุดคือใจ
ใจ
อืม
มันอยู่ที่ใจเนาะ
ใจ
คือคนเราเนี่ยบางทีอย่างที่ทาพูดอะเราไม่รู้หรอก อยู่ดีๆเด็กอายุสิบสาม
ใช่
สิบสามกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของประเทศไทยอ่ะ
สอน
โอ้โหตอนนั้นดังมาก
อืม
เนาะมันสาวน้อยมหัศจรรย์อะ
คุณคิดดู สมัยก่อนอะคุณว่า
ใช่
TikTok ดังเนี่ยไอ้พวกนี้มาทัน TikTok เลย เธอเชื่อแบบว่าเสื้อทาทายังที่มันใส่ เอ็ม วี ตัวเดียวทั้งประเทศตลาดนัดทุกที่มีหมด
ใส่หมดเลยใช่ไหม
คนแต่งตัวเป็นทาทายังคือมันขนาดนั้นเลย
แมลงตัวนั้นตัวนี้
เออเออเออ
โอ้นั่นยังนั่นนั่นนั่น
อิมแพค สักนิดสักนิด
อันเนี้ย
แมลงยังหลังแล้วแมลงยัง
อ่า
เออ
สิบเจ็ดแล้วมั้ง
คุณคิดดูว่าสิบสิบสี่สิบเด็กมันทำงานตลอดแล้ววันหนึ่ง ยังดีนะฟ้าเขาก็ยังให้ balance กับมันว่าเก็บเงินนะ
เออ
แม่เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์จนแบบว่า เนี่ยแต่ก็ยังมีโอเคไหมตัวเองก็ยังมีเงินที่จะใช้จน
ยังมีเงินเก็บ
วันนี้
โอ้ยแต่ย่าก็แบบว่ากับคุณแม่ก็อย่างที่รู้อยู่ว่า
อยู่
อืม
ก็หมดไปเยอะแล้วก็
หมดไปเยอะ
แล้วก็พ่ออีก แม่มะเร็งพ่อโรคหัวใจ
ถ้าเป็นทาทายังอ่ะ ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรหรอก แม่งโคตรแกร่งเลย
ใช่
ขอบคุณค่ะ
จริง
หัวใจ
ขอบคุณ
เก่ง
วันหนึ่ง
แบบ
ค่ะ
วันหนึ่งคือไอ้ความแกร่งของผู้หญิงคนนี้เมื่อก่อนสาวน้องเป็นสาววันนี้แกโคตรแกร่งเลยแกร่งแบบ
จริง
อืม
ว่า
สู้
ฉันยังถามว่าวันหนึ่งวันที่ฉันนอนเป็นโควิดอยู่ใช่แบบเฮ้ยแล้วกูไม่ได้อยู่บนเวทีกูยังเฮ้ย กู
ๆใช่
เออ
กูทำ
จริง
กูหน่อยนะ
แล้วจิตตกนะเป็นอีโควิด
เออ
เข้าใจครับ
บ้าเนี่ยจิตตก
<laughs> ก็รู้อยู่
เฮ้ยแต่ว่าผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงยังสวยอยู่เลยนะพี่
มาก ขอบคุณมากค่ะ
สวย
จริงๆ